ของแล้วทำยังไง อะไรอะไร
อันนี้เท่าไหร่อันนี้20นิดเดียว
ทั้งหมด100เอ้ยไม่ใช่ 95มั้งหรือไม่ก็85นี่แหละ
5 ประมาณนี้
ไม่ถึง100
แอดมินน้อย ขยับออกมาหน่อยลูก เดี๋ยวให้เพื่อนคิดตังค์เออ ดีใจนะคะ ดีใจ ดีใจ
อุ้ยดีใจอะไรขนาดนี้
ค่ะ รับถุงไหมคะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
มาเซเว่นนะคะ ดีใจนะคะ อันนี้
เอ้ยมิน
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรารอลงเสือก่อนแป๊บเดียวเรามายืนรอตรงนี้ มินอย่าเพิ่งมารอกับแม่กันนะ
ไม่ครับ
200 บาทค่ะคุณนะคะ99 บาทค่ะ
99 บาท
ขาดอยู่เท่าไหร่
เดี๋ยวดูก่อน พอมีแบงค์ร้อยอยู่ ผสมแต้ม
อะไร
อันนี้ของเอ
สู
เพิ่นไม่ให้เพิ่นไม่ให้ใส่ถุง
แยกกัน อันนี้ของหนู
โอ้ น่าอร่อยเนาะ ทำไมซื้อเป็นแท้ลูก
เอ้าประตูมันปิดเลยประตูมันปิดแล้วไปกัน
ไม่เพิ่งออกเพราะว่ามันอันนั้นอยู่ กำลังรอรถนะคะ
ปะ
กำลังรอรถ ไป
แม่จะมี
อ้าว เดินทางกลับแล้วนะคะ
ของคลิปไหม
ไปเซเว่นกับแอดมินน้อย นะคะ
หมดพอดีแล้วของแม่
<laughs>
โอ้ย30 บาทเอง 30 บาทอยู่แต่แม่หนูจะไม่ได้กิน
เดินทางกลับแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวคำดูก่อน ร้อนไหม
กินยาแล้วค่อย
อะไรเนาะ อะไรตกลูก
อะไรลูก ขนมหล่นเหรอ มานั่งกินสิมันจะได้ไม่หล่นนะนั่งกินดีๆ
นะคะ
ใช่หนูเดินไปเดินมามันก็หล่นหาย เดี๋ยวมดก็ขึ้นรถลงเสือเอาได้แล้วเนี่ย
เก็บออกมา
เดี๋ยวเอาอะไรเขี่ยดี
สะพานเนาะนี่
อ่ะแม่อันนี้เขี่ยก่อนเออแม่เจอแล้วแม่เจอแล้วแม่เจออะไรเขี่ย เดี๋ยวนะ
น้ำเยอะเลยนะนี่นะ
เขี่ยดีนะ
หญ้าก็เยอะนะ หญ้าเต็มทุ่งนาเลยล่ะ
เขามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนี้แหละนี่ มีพ่อใหญ่นะมีควายเยอะแต่ก็มีความทุกข์นะ เดินไปกับควายเหมือนค่อยเลี้ยงวัว32ตัวน่ะ โอ้โห รถมานี่ก็ระวัง ระวัง
เออ นอ
นี่เห็นไหมเขาฉีดยาใส่
นี่บ้านนี้ทำหลังคาสามสีเนี่ย
เออ สองสี สองสีสามสีบอกสามสี
บ้านสรศรี
โซลสีโซลสี บ้านเขาทำชงอะไรแบบนี้นะฮะนี่ มันสลับซับซ้อนกันหรือต่อออกอันนี้สองชั้น
ไม่กินด้วยได้ไหม
โสละสีโส ละสี นี่ที่วันนั้นน่ะที่แม่ไปน่ะไปแบบนี้นี่ ที่มันถึงคำตะกร้าน่ะมันฝนตกแล้วก็ไม่ดูก็เร่งไป ไปแล้วไม่รู้ไปเลี้ยวที่ไหน มันถึงไปคำตะกร้า
กินขนมเหมือนทูน่าเลยขนมอะไรอ่ะ เหมือนแซนด์วิชทูน่าเลย
พอแล้ว
<laughs>
อ่ะกินคนละครึ่งเลยลูก
กินเลย
อ่ะ พอแล้วเด้ออิ่มแล้วเด้อนี่มันหอมหวาน มันนึบนึบนึบ เหมือนมันจะดึงแก้วเราเนี่ย
ถ้าฟันไม่ดีเหมือนปลาดาหลุดมาเก่า
มันก็หลุดเลยแหละ
นั่นแหละ
หลุดเลย
มันหลุดมาตามขนมเลยแหละ
มันเหนียว
ของแม่ออฟนั่นน่าจะไปทำเนาะมันไม่แพงเท่าไหร่ละมาเล่มอ่ะอันเดียวน่ะ
FC เขาให้ตังค์ไปทำอยู่
ทำไมไม่ทำ
แต่เขายังไม่ทำ
น่าจะทำนะเพราะว่ามันปิดเงินนะน่ะตรงหน้า สังเกตดูไหมว่าคนแค้วใหญ่ตรงข้างหน้า มันจะมีประตูเงินใหญ่ ข้างหน้า เล่มใหญ่สองเล่มข้างหน้า คำว่าฟันกระต่าย
<laughs>
เหมือนพี่เบิร์ด
ไปหากินก็แก๊บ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 กินเลย
เหมือนพี่เบิร์ดธงชัยเหรอ
นั่นแหละ มีฟันใหญ่ข้างหน้า เขาว่าหากินง่าย
อยู่ดีๆนะเดี๋ยวก็หล่นอยู่นั่นแหละ
โหล
เต็มปากเต็มคำเลยเหรอเนี่ย
เต็มปากเลย
เดี๋ยวก่อน
แล้วก่อนนะคะ รถใครเนาะหลบหลบนะหลบนะ หลบนะรถใหญ่รถพ่วงรถเล็ก รถไถก็ให้หลบหลบไป
ลุงมาให้ช้าอยู่นี่นะ
มีรถข้างหน้าโอ้ยสวนมันนี่โอ้โหเยอะเลยสวนมัน
ของขยงขยะอะไรแหละ
เห็นสวนมันนี่เหนื่อยเลยเพราะว่า
ก็ใช้ด้วยกัน พาป้าชาวบ้านมาตลาดอะไรประมาณนี้
ตั้งแต่เป็นสาว ทำแต่สวนมันสวนอ้อย
อะไรวะเนี่ย
เด็กนั่งสามล้อเครื่อง นี่วันนั้นน่ะมาซื้อไข่แผงหนึ่ง มัดใส่ข้างหลังโดดหลุมปั๊บแตกหมด รถเหยียบด้วย <laughs> ก็เลยว่าอ้าวเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย กินไปซะ
โอ้ยรถจะมาตรงนี้ ไว้
มินไม่เข้าใจแค่ผมจะซื้อ
พี่ไปไหม
ดี
เงิน YouTube บอกหรือยังเสือ
ของเสือออกพรุ่งนี้
โอ้
แล้วพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ก็นู่นแหละวันจันทร์
เออวันจันทร์
การนู่นแหละ
ครับครับกินกี่โมง โอเค6 โมงแล้วให้เขามาถึงนี่เนาะ5:30หรือ6 โมงประมาณนี้เนาะ
5:30นี่แหละพอดี
5 โมงให้เขามาส่งเลยกว่าเขาจะถึง
อืมโอเค ครับครับ ได้ยินเสียงลุงด้วยเมื่อกี้
55 บาท ลูกโป่ง
อันนี้นะเท่าไหร่เสือ น่ารักแค่นี้ นี่ น่ารักเลย
ไม่มีขนมเลย
มีมินไม่เห็นพี่เห็นไง อยู่ข้างในแบบข้างในดู
ขนม2-3 เม็ดสิ
เม็ดเนี่ย
ขนม2-3 เม็ดลูกโป่งกี่อันน่ะ
เห็นแล้ว
มีเม็ดเงียบแป๊บหนึ่งลูกฮัลโหลครับ ครับตกลงเอาครับหนึ่งตัวที่7 กิโลอะครับ
7 กิโลคืออะไรครับผมเป็นสถาน
แม่จะไหนอ่ะ
อะไรนะฮะ
7 กิโลคือเป็นอะไรครับผม
ไอ้น้ำหนักของมันอ่ะ
หมูหัน
ที่ไหนครับผม
ส่งที่นาลุงพลเลยครับ มันจะอยู่ตรงตำบลกุดเรือคำนะฮะถึงสี่แยกก็ตรงมาอีก2 กิโลครับ
โอเคครับอยู่ตำบลกุดเรือคำเนาะ
ครับผม
บ้านนาลุงพล
ใช่คือผ่านบ้านจำปาดงตรงมาเลยฮะ
ต้องใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะครับผม
พอดีเราจะกินตอนเย็นประมาณ5:30อะครับ
โอ้พอดีเลยครับพอดีเลยครับ
ครับ ครับพี่เอาตัวใหญ่พิเศษมาเลยนะ เพราะว่าที่นี่มี YouTube อยู่10 กว่าช่องเราจะถ่ายคลิปโปรโมทให้พี่ฟรีเลยฮะ
ได้ครับผมได้
ครับครับ
ผมจัดตัวใหญ่ให้เลยครับ
โอเคขอบคุณครับ
ทุกคนอยู่นะไหมฮะ
อยู่ครับผม
โอเคครับผม
ครับครับครับ
5 โมงเย็นผมจะกะเวลาให้ไปถึงที่นู่นตอน5 โมงเย็นนะครับ
ประมาณ5 โมงหรือ5:30ก็ได้ฮะ ครับผม เป็นไงล่ะ
ดี
จัดตัวใหญ่พิเศษให้เลย อยากเจอลุงพลอีกต่างหาก
<laughs>
เย้น่าดีใจกินหมูหันแล้ว
เย้
เย้
คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ